สวัสดีครับ เจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เรามา test ก๊าซ ด้วยเครื่อง test นะ S อ่า ตัวนี้ของรัสเซียนะครับ เอส สิบเก้า เจ นะครับ ตัวนี้เรา test เอส สิบเก้า เจ เป็นเครื่องรุ่นใหม่เลยนะ มันมีมาบ้างนะครับ ที่เครื่องใหม่เนี่ยก็ยังมีปัญหามานะครับ การ์ดยังใหม่ๆอยู่นะครับ อ่า มีบ้างประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะ คือเครื่องขุดเนี่ยมันเป็นปกตินะครับ ที่มันอาจจะมีเสียได้ มันเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ แล้ว คิว ซี ไม่ได้ดีมากนะครับ เราก็ มาดูกันว่า test เราเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผล test กัน นี่นะครับ เราก็ทำการเปิดแล้วก็ตั้ง voltage ก่อนนะ แล้วก็เสียบไฟไปนะครับ แล้วเราก็ไปที่ start นะครับ อ่า start start ยังยัง อ่า start นะครับ เครื่องก็จะ test ออกมาว่ามันไปติดที่ชิปสัญญาณนะ มันไปติดที่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็สรุปมาติดที่ เก้าสิบสาม นะครับ ชิปที่ เก้าสิบสาม ก็ต้องอยู่ตรงแถวๆ ประมาณในลายวงจร แล้วดูด้านหลังจะชัดกว่าเนาะ นี่นะเอาสายสายพัวพัน นะครับ นี่เห็นไหม มันจะวางแนวประมาณ อ่ะเดี๋ยวเวลา test เนี่ยเราควรจะเปิดไฟไปด้วยนะ ไอ้เปิดลมไปด้วยนะ มันจะร้อนนิดนึง นะครับ เป่าให้มันเย็น นะ แล้วก็ มันก็ต้องไปแกะนะครับ ซิงค์ตรงนี้เพื่อที่จะแก้ชิปที่ เก้าสิบสาม บางทีมันอาจจะเป็นก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ ก็ต้อง แกะและยกชิปเปลี่ยนหรือว่าอาจจะมี อาร์ อาร์ หรือว่าไดโอดบางตัวมีปัญหานะครับ ก็เปลี่ยนกันไป โอเค อย่าปล่อยให้มันโหลดเกินนะ ให้ stop ไปก่อน มันเขาสัก สิบยี่สิบ วิก็พอแล้วนะครับ ก็ปิดได้เลยนะ วันนี้ก็รีวิวนะครับ การ test เจ้าตัว เอส สิบเก้า นะ J นะครับ ที่การ์ดมีปัญหา ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เวลาหนีบก็หนีบขั้ว บวกด้านปลายนะ ขั้ว ลบตรงข้างในนะครับ ประมาณนี้เนาะ ใครสนใจซ่อมก็มันมีซ่อมของ Bitmain Bitmain สอนอยู่นะครับ ก็สมัครได้นะ จะสมัครเองก็ได้หรือฝากร้านสมัครให้ก็ได้นะครับ ค่าบริการเอ่อสอนซ่อมออนไลน์อยู่ที่ เอ่อประมาณ หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ คิดค่าดำเนินการช่วยในการเอ่อแนะนำในการ สมัครให้อะไรเงี้ยครับ อยู่ที่ อ่าคนละ สามพัน นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้าพัน โอเค ประมาณนี้นะครับ ในการซ่อมตัว เอส สิบเก้า นะ แต่ว่าเขาเปิดซ่อม ตอนนี้เปิดสอนรุ่นเดียวนะจาก Bitmain นะ แล้วก็มีสอบด้วย มีใบ cert ให้นะครับ เป็น cert ของ Bitmain เลยนะ เราสมัครให้แล้วก็แนะนำเบื้องต้นนะครับ ไปลองเรียนกันดูได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เป่าให้มันเย็นนะ โอเค การ์ดเนี่ย เอ่อ เราก็แต่ตัวเนี้ยมันเสียอยู่ในประกันนะครับ เราก็จะส่งเคลมไปที่จีนนะครับ ค่าส่งเคลมเนี่ยต้องส่งยกเครื่องนะครับ Bitmain จะไม่รับแยกการ์ดนะ ถ้าส่งไปแยกการ์ดก็เสียค่าซ่อมไป ถ้าส่งไปทั้งเครื่องก็ค่าส่งโลละประมาณ ถ้าเกิดค่าส่งเครื่อง เอ่อ ไม่เกินแสนเนี่ยเราคิดโลละพันนะครับ ถ้าแสนถึงแสนถึงสองแสนคิดโลละพันสองนะครับ ถ้าเกิดสองแสนขึ้นไปคิดโลละพันห้านะครับ ประมาณนี้ ตัว เอส สิบเก้า ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นบริการของทางร้านนะ ส่วนเครื่อง test เนี่ย ถ้า test เอส สิบเก้า ได้เนี่ย ก็จะราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วนถ้าเครื่อง test แอล สาม เอช เก้า เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ประมาณนี้ สองเท่าเหมือนกันนะ แต่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ test ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวลองอีกใบไหมเดี๋ยวลองอีกใบให้ดู อันนี้ก็เป็นการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับ นี่ใบที่สองนะ ใบหนึ่งอยู่นี่ เมื่อกี้ test ไปก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวลอง test ใบที่สองนะ เราก็วางแล้วก็เสียบไฟนะครับ อย่าเสียบกับขั้วนะครับ มาช็อตนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องปิดไฟก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย ในการหนีบขั้วของมันนะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็เสียบ ตัวนี้ เข้าไปเจเสียบครบแล้วก็เปิดเครื่องได้นะครับ แล้วก็อุ้ยอุ้ยทับตัว test นะ ระวังตัว test มีปัญหา โอเค เริ่ม test ได้นะครับ ก็กด start นะครับ ตรงนี้หรือกดที่ตัวปุ่มแดงๆก็ได้นะครับ มันก็จะ test อันนี้จะเจอชิปแถวๆนี้เลยนะ ชิปแถวๆต้นๆเลยนะครับ อ๋อ ลืมเปิด หน้า test ให้ดูนะครับ อ่า ก็อันนี้จะเจอตัวชิปแถวๆต้นๆเลย ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ ก็อยู่แถวๆ อยู่แถวๆเนี้ยนะ ครับ ก็ต้อง เข้าไป เปลี่ยนชิป หรือว่าอาจจะมี R หรือ C ที่มันเสื่อม ไม่ใช่เสื่อม อันนี้ถ้าเกิดเป็น เอ่อ ถ้าเป็นตอนที่ เป็นตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยไม่ได้เสื่อมนะครับ แต่ว่าเป็น defect โรงงาน เป็นอะไหล่ที่อาจจะ หลุด คิว ซี มานะครับ เพราะว่ามันใช้ชิปเป็นร้อยเป็นพันตัวนะครับ มันก็อาจจะมีบ้างนะครับ ที่อะไหล่มันหลุด คิว ซี นะครับ ประมาณนี้ คือเนี่ยขนาด Bitmain Test มานะครับโทรศัพท์ร่วงนะครับ Bitmain Test มายังมีบ้างที่เจอปัญหาเลย นะครับ แต่นี้ไม่ใช่เครื่องที่ร้าน อันนี้ของลูกค้าของทางร้านเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเครื่องที่ซื้อที่อื่นนะ ก็ ก็เทสประมาณนี้นะครับ ถ้าส่งเคลมกันไป นะครับ รับแต่ลูกค้าเก่าตอนนี้นะถ้าเกิดเป็นเครื่องที่อื่นนะครับ อืม ทีนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น ชิปที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย เราก็ดูเนี่ยหันหันให้มันเหมือนกับตัวของหน้า หน้าเอ่อ หน้าจอนะครับ มันก็จะอยู่ที่ ด้านบนบนนี้นะ เราคือกราฟมันจะทำงานเป็น แถบไปนะครับ แถบเหล็ก แถบเหล็กตรงเนี้ยนะครับ เหล็กขั้วไฟมันเดินเข้าไปแล้วก็วิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นทีละสามชิปนะครับซิกแซกซิกแซกไปเรื่อยนะครับแถบประมาณหกแถวลงมานะครับ สามชิปเออทีละสาม สาม สามนะ ถ้านับตรงนี้เนี่ยมันก็จะนับได้เนี่ย เอ่อสามตัว สามตัวนะครับ แล้วก็สามตัวแล้วก็สามตัว วิ่งไล่ลงมา ประมาณนี้นะครับวงจร โอเค วันนี้ก็ รีวิวการ test นะครับ ตัวของ เอส สิบเก้า เจ นะครับ ไปเท่านี้นะครับ งั้นเครื่องขุดนะ มันมีความเสี่ยงในการเสียนะครับ ใครที่ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันมาจากที่เดียวกันนะครับ Bitmain เหมืองจีน เหมืองไทยนะครับ คือบางคนก็บอกเออ เอาเครื่องไปยึดกับร้านว่าเครื่องร้านนี้เป็นอย่างนู้นร้านนี้เป็นอย่างนี้ ไม่หรอกครับนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ว่าเขาไป เอ่อ มันก็แล้วแต่ร้านนะ แต่ว่าของผมอะไม่มี เอาไม่มีสลับอะไรลูกค้าแน่นอน ของเราเนี่ยส่งมาปุ๊บส่งมาปุ๊บส่งนะครับ ก็ เป็นตามสินค้าไปนะครับฉะนั้นทุกตัวมีโอกาสมีปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงเรื่องของ เครื่องขุดนะครับ ที่มันไม่ได้มีศูนย์ซ่อมในไทยแบบ ที่เป็นทางการนะครับ ก็จะมีรับซ่อมแหละมีช่างที่เราแล้วก็มีช่างที่เป็น partner นะครับ ช่างเราก็จะแก้ไขเบื้องต้นได้ นะบางส่วนนะครับ บางส่วนที่มันอาจจะหาปัญหาไม่เจอ เราก็ต้องส่งช่างนอกนะครับ เพราะว่าอย่างร้านซ่อมโทรศัพท์เนี่ย ตอนนี้ก็น้อยร้านนะครับที่ซ่อมเองเอาจริงๆผมไปถามมาเนี่ยที่ผมไปตามหาช่าง มานะครับ ส่วนมากเขาก็ส่งไปที่ร้าน center นะครับ ในการยกชิปเปลี่ยนบอร์ด ร้านทั่วไปก็จะเปลี่ยนได้แค่จอ เปลี่ยนแบตประมาณนั้นแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้น คนซ่อมเนี่ยมันมีน้อยนะครับ ก็พยายามหาเพิ่มให้ รวดเร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ กด Subscribe ให้ด้วยครับ